สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพ็ญพา FC ทางช่องนะคะ มาชมทุ่งนายามเย็นค่ะ ตะเว็นกำลังจะลับฟ้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ภาพสวยงามมากค่ะ ภาพธรรมชาติเย็นตาเย็นใจเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดว่าภาพสวยงามก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ แม่เพ็ญมักเนาะ มักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปเขียวหญ้าเขียวช่ำอยู่เลยค่ะ ข้าวกำลังจะทอกแล้ว ทอกแล้วเนาะค่ะ นี่ เริ่มจะทอกแล้วเนาะ นี่ค่ะ ข้าวเจ้าเนาะ กำลังจะทอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขียวงามมากค่ะ มื้อนั้นกับพี่ประหัสมาใส่ปุ๋ยได้ 2 อาทิตย์แล้วเนาะ เขียวกรุบเลยค่ะ งามแฮง นี่ค่ะ ว่าจะเกี่ยวมือเอาเนี่ย เกิดบ่น้อเนาะ สิเกิดบ่น้อเกี่ยวมือเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ มากับพี่ประหัสแล้วก็น้องคำแพงพุ้นนะ ยืนเล่นอยู่บ่อสางนำพ่อเพิ่นเนาะ งามงามค่ะ ข้าวกำลังงามเนาะ กำลังจะถอกฮวงแล้ว ต้นกล้วยบ่งามเลย ต้นน้อยๆ งามงามงาม เขียว นี่ค่ะ ทุ่งนา ทุ่งนาเขาเจ้าใบเหลืองอยู่เนาะ แต่ทุ่งนาเฮาเขียว ใบเขียวชุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งกะต่างกันเลยเนาะ ตะเว็นกำลังจะลับขอบฟ้าค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่บ้านทุ่งค่ะ ทุ่งนาบ้านเรา เขียวฉ่ำ คำแพง ทำอะไรอยู่ คำแพงชอบไหม ถ้าชอบแม่จะพามาอยู่ที่ทุ่งนาเลย อยู่ในบ้านหลายคนอยู่เนาะ มีหมู่อยู่แต่ว่าจะเสียงดังเนาะ ยามอยู่พี้จะเงียบ แต่ว่าบ่มีหมู่เนาะ มืด ทางนี้มืด ทำอะไรคำแพง หึ คุณพหัส วันนี้ไม่ไปใส่ตุ้มกบบ่ บ่มีเหยื่อ บ่มีเหยื่อ เอาเหยื่อปลา อันปลาสับมันบ่ค่อยเข้าเนาะ ต้องเป็นเหยื่อปลาเค็ง เป็น เฮ็ดหยังล่ะคำแพง
กินถั่ว
กินถั่วบ่ โอ้ ข้าวงามแฮง เขียวฉ่ำกำลังจะถอกฮวง นี่ค่ะ เอาบรรยากาศมาเบิ่งมาฝาก FC เดี๋ยวก็จะเอาไปต่อใส่คลิปแนวทางฮานอยให้เบิ่งเนาะ ว่าจะได้ตัวใดค่ะ ตามนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะ กะเมื่อวานนี้มีผู้ใดหมานแด่เนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่เพ็ญได้เอาภาพธรรมชาติยามแลงอยู่ที่ทุ่งนามาฝากมาต้อนเอฟซีทางช่องแล้วเนาะค่ะ กะมาเบิ่งว่าแนวทางฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพจะได้ตัวใดเนาะ แต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้เนาะ กะเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ มีผู้ใดหมานแหน่ค่ะ เอฟซีค่ะ ผู้ใดหมานกะดีใจนำนะคะ ก็อย่าลืมแบ่งปันน้ำใจให้กับทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดหมานเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกท่านเนาะ ทำสูตรดีๆเด็ดๆออกมาให้พวกเฮาได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ แม่เพ็ญกะได้ลาวเนาะ เมื่อวานนี้บ่มีเวลาจะซื้อฮานอยเนาะ เพราะว่าคำแพงบ่สำบาย กะเลยได้ฮานอย ได้มาซื้อ มีเวลามาซื้อลาวเนาะค่ะ ของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ ได้อยู่เนาะเมื่อวานนี้เนาะ แม่เพ็ญลงทุนหลายเนาะค่ะ เพราะว่าซื้อของสองอาจารย์ของสองเซียนเนาะ ซื้อของตาปากน้ำโพแน่ แล้วก็ซื้อของเซียนศรีสะเกษแน่เนาะ ก็เข้าของเซียนศรีสะเกษก็ได้ ก็หักทุนไปหลายอยู่เนาะ ค่ะ ค่ะ ได้ละค่ะ แม่เพ็ญก็ได้แบ่งปันน้ำใจให้กับเซียนศรีสะเกษแล้วเนาะค่ะ เซียนศรีสะเกษของท่านเข้าสามตัวโต๊ดด้วยเนาะ แล้วก็ 6996 ล่างเนาะ เมื่อวานนี้ สามตัวโต๊ดด้วยของเพิ่นเนาะ ถ้าผู้ใดเอาสามตัวไปตัดเล่นก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ตัดเล่นดอก แม่เพ็ญเอาตามที่เพิ่นให้มาเนาะ ถูกสามตัวโต๊ดแน่ แล้วก็ถูกสองตัวแน่ ได้นิดนึงเนาะ ก็แบ่งปันไปให้เพิ่นแล้วค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นว่าเข้ามาหลายมื้อแล้ว ก็ย้านสิหลุดเนาะ เลขวิ่งตัวเดียวของเพิ่น แต่ก็ยังมาคือเก่าเนาะ นี่ค่ะ สูตรสองตัวของเพิ่นเมื่อวาน เมื่อก่อนเนาะ หลุดเนาะ เมื่อวานนี้มาเต็มเต็มเลยเนาะ 2 กับ 1 มาทั้ง 2 ทั้ง 1 เนาะ หลังจากหลุดไปงวดหนึ่ง งวดที่สองก็มาเลยเนาะ เพราะว่าเลขเพิ่นหลุดแค่งวดเดียวเท่านั้นเนาะ แล้วก็เข้ามาสี่ห้างวดติดกัน แล้วก็หลุดไปเนาะ จั่งซี้เนาะ ค่ะ ก็ถ้าเห็นเข้ามาหลายมื้อติดกันแล้วก็ให้ระวังเนาะ เพิ่นบอกอยู่เนาะ อาจารย์ไสวเพิ่นก็บอกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นให้มาสามตัวเนาะ 719 เนาะนี่ คันเอาไปตัดเล่นก็จะได้ 71 ของนอยพิเศษเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ซื้อค่ะ บ่มีเวลาจะซื้อเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ คันแม่เพ็ญซื้อ แม่เพ็ญก็จะได้แบ่งปันให้อาจารย์คือกันเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้ซื้อเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ 349 เนาะ เอาไปตัดเล่นก็จะได้ 34 นอย VIP เนาะ ส่วนสองตัวจับคู่ให้มามี 39 เข้าที่ 39 นอยปกติเนาะ ถ้าผู้ใดสร้างเล่นเนาะ ผู้ใดเอาไปตัดเล่นก็จะได้ทั้งสามนอยเนาะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ เข้าดีค่ะ หวังว่าจะมี FC ทางช่องหมานนำเพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นเข้ามาหลายมื้อติดกันแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่กะมื้อนี้กะระวังกันแน่เนาะ เพิ่นว่า กะระวังเบาๆ กันแน่เนาะ เพราะว่าเลขเข้ามาหลายมื้อแล้วเนาะ เอา ส่วนของตาปากน้ำโพ ฮานอยแยกเนาะ นอยพิเศษให้มา 3 กับ 6 บ่เข้าเนาะ นอยปกติให้มา 5 กับ 8 เนาะค่ะ ก็เข้าที่ 86 เนาะค่ะ นี่ค่ะ นอยปกติเข้าที่ 86 ค่ะ ส่วนนอย VIP ให้มา 8 กับ 1 ก็มาที่ 8 เนาะ 82 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนนอยรวมเนาะของตาปากน้ำโพก็เข้าที่ 83 เนาะ 86 เว้าผิดค่ะ นอยปกติเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรูด 3 ส่วนตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นมาทั้งสองตัวเนาะ ผู้ใดรูด 3 จะได้ 39 39 นอยปกติเนาะ แล้วก็ 34 นอย VIP เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ส่วนลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเนาะ บ่เข้าค่ะ 5 กับ 8 เนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยเนาะ วันนี้ของตาปากน้ำโพค่ะ วันที่ 5 ตุลาคม 2566 เนาะ นอยพิเศษค่ะ 9 กับ 2 เนาะ ให้มารูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 99 92 29 แล้วก็ 22 เนาะ มื้อนี้เด้อค่ะ วันนี้นอยพิเศษให้มารูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 99 92 29 22 เนาะ ส่วนนอยปกติให้มารูด 8 กับ 1 ค่ะ จับคู่มาให้ 87 80 17 10 ค่ะ ส่วนนอย VIP ให้มารูด 8 กับ 1 จับคู่ให้ 86 89 16 19 ค่ะ เนาะ แนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเนาะ นอยพิเศษรูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 99 92 29 22 นอยปกติให้มารูด 8 กับ 1 จับคู่ให้ 87 80 17 10 เนาะ นอย VIP ให้มารูด 8 กับ 1 จับคู่ให้ 86 89 16 19 ค่ะ นี่ค่ะ มาต่อที่นอยรวมเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ ให้มา 1 กับ 8 ค่ะ วันนี้ตาปากน้ำโพให้มา 1 กับ 8 จับคู่ให้ 10 16 17 19 เนาะ 80 86 87 แล้วก็ 89 เนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 8 จับคู่ให้ 10 13 17 19 80 86 87 89 เนาะ ตามนี้ค่ะ มาต่อของอาจารย์ไสวว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ ส่วนฮานอยวันนี้ของอาจารย์ไสวเนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ สูตรสองตัวมี 0 กับ 9 เนาะค่ะ ส่วนสูตรตัวเดียวค่ะ ก็มี 5 เนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ สูตรสองตัวให้มา 0 กับ 9 เนาะ ส่วนสูตรตัวเดียวให้ 5 เม็ดเดียวเนาะ ให้เอฟซีทั้งช่องพิจารณาเบิ่งดีๆ ค่ะ เพราะว่าสูตรตัวเดียวเข้ามาหลายวันติดต่อกันแล้วเนาะ เบาๆ พลางๆ กันแน่เด้อค่ะเนาะ ส่วนตัวประกบ 1 3 4 5 8 เนาะค่ะ อย่าลืมว่าตัวประกบจะชอบมาด้วยกันเนาะ มื้อนี้อาจารย์ไสวบอกว่าเพิ่นมัก 3 รอง 1 เนาะค่ะ มื้อนี้เด่น 3 รอง 1 ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นมักเนาะ นี่ค่ะ เด่น 3 นี่ค่ะ เด่น 3 รอง 1 เนาะ เพิ่นก็จับคู่มาให้ค่ะมื้อนี้เนาะ มี 31 แล้วก็ 34 38 39 แล้วก็ 33 เนาะ อาจารย์ไสวจับคู่มาให้ค่ะ 31 34 38 39 33 เนาะ นี่ค่ะ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ด้วยเด้อค่ะ เลขเพิ่นเข้าก็คอมเมนต์มาให้เพิ่นเห็นแหน่ค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นอ่านคอมเมนต์อยู่เนาะ ว่ามีผู้ใดถืกกับอาจารย์ใดแน่เนาะ หมานนำอาจารย์ใดแน่ก็คอมเมนต์มาให้เพิ่นเห็นแหน่เนาะ ให้เพิ่นดีใจว่ามีเอฟซีถูกกับเพิ่นแน่เนาะ เพิ่นก็จะดีใจ มีกำลังใจเฮ็ดสูตรดีๆ ให้เอฟซีทั้งช่องค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ วันที่ 5 ตุลาคม 2566 เนาะ แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ วันนี้ก็ขอให้เอฟซีทั้งช่องค่ะ เฮงๆ ปังๆ กันอีกนะคะเนาะ วันนี้อย่าลืมสั่งได้ค่ะ ตำไทยตำลาวเนาะค่ะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะ รวดเร็วทันใจเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญใช้บริการอยู่ทุกๆ วันเนาะค่ะ เอฟซี เอาตามนี่ค่ะ สุดท้ายแม่เพ็ญก็ขออวยพรให้เอฟซีทั้งช่องค่ะ สุขภาพแข็งแรง ขอให้อาจารย์ทุกๆ อาจารย์ทุกๆ เซียนก็มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ครอบครัวมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกคนเด้อค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ